สวัสดีครับมื้อนี้ผมมารีวิว แผ่น ปืนผานะครับท้ายปืนผา นี่เป็นไม้สักนะครับอันนี้แบบ จับยิงนะครับบ่ได้มีทาบานะครับ นี่ยาวอยู่ประมาณแปดสิบเก้าสิบเซนนะครับนะครับ นี่ เจาะหูใส่หมองใส่ยางนะครับนี่ครับ นะครับ นี่เป็นไม้สักนะครับ เพราะว่ามันถือมือเดียวสบายครับบ่หนักบ่หยังนะครับ แล้วมี ซอร่องไก่มันนะครับนี่ครับ บ่ได้สั่งซื้อมาเนี่ยครับไก่นะครับ ประมาณสามร้อยห้าสิบมั้งครับสั่งใน ในเพจนะครับ อันนี้ผมเอา ลูกหมูตัดนะครับฉีด ชิ้นตรงๆแล้วก็จีดลงร่องแล้วเอาซิวนะครับเซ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 นะครับนะครับ ครับ ก็ งานก็ได้ประมาณนี้นะครับ บ่ได้เป็นช่างนะครับ บ่ได้สร้างฝีมือขนาดนั้นครับ เฮ็ดพอใช้ได้ครับ เฮ็ดไว้แต่ยิงหนูนะครับ ที่ผมถ่ายไปคลิปนั้นเป็น ปืนผาเป็นแบบว่ามีท้ายพร้อมนะครับท้ายท่าบ้านนั่น คมแม่นมันเลยมาสามเมตรมั้งครับ อันนี้ก็ได้อยู่ประมาณเมตรกว่าสองเมตรครับนี่ครับ ถ้าว่ายิงไกลกว่านั้นมันลูกนี่มันไซๆแบบว่ามันบ่ตรงแล้วครับ อันนี้ก็เฮ็ดอยู่ประมาณมือเดียวแล้วนะครับ ขึ้นรูปขึ้นหยัง เฮ็ดร่องเฮ็ดหยังนี่ครับ เก็บรายละเอียดก็สิราวจากสามมื้อครับ ทาสีพร้อมครับ ร่องนี่อยู่มัน ประมาณเซนหนึ่งครับร่องนี่ครับ นะครับ ร่อง เสาร่องประมาณเซนหนึ่งนะครับ นิ้วชี้ผมกับเขาบ่ได้นะครับเอียงเขาค่อยเอียงเขาได้นะครับนี่ครับเอียง ถ้าวางตรงกับเขาไปนะครับ นี่ประมาณเซนหนึ่งนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ รีวิวให้เบิ่งซื่อนะครับ ผมก็บ่ได้เฮ็ดขายนะครับ แต่ว่ามาให้เป็นแนวทางนะครับ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดก็ เฮ็ดทรงนี้ก็ได้นะครับ นะครับ ซอร่องเราเอาลูกหมูกรีดเอานะครับ ว่าสิเราเอาลึกส่ำใดก็แล้วแต่เรากะเอานะครับ กะตัวไกปืนนะครับ ว่าเราสิเอาลึกประมาณเท่าใดเท่าใดนะครับ กว้างกว้างนี่ประมาณเซนหนึ่งลึกนี่ประมาณ เซนหนึ่งครับลึกความลึกของกล้องนี่ครับ เราก็ถ้าผู้ใดบ่มีซิวเราก็เอาไขควง ไขควงปากแปนะครับพวกซุ้ม นั่นเขาเกลี่ยขี้เกียจแล้วเขาตอกเอาตอกก็ได้ครับแทนซิวก็ได้ครับไขควงนะครับผมไขควงปากแปนะครับ อันนี้ผมมีซิวหน่อยครับเขาได้แซ่ๆเอานะครับ นี่ครับ ไม่ก็บ่ปานใดครับบ่ค่อยตรงปานใด แต่ว่าเราทดลองเอาตรงๆเอาครับ นี่ครับ มีประมาณส่ำนี้แหละครับ ที่ว่าผมมารีวิวแบบง่ายๆครับ นะครับจับมือเดียว มันก็เบาๆนะครับ ประมาณบ่พอโลนะครับ ไม่นะครับ อยู่ราวๆ เจ็ดแปดขีดได้ครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ เหล็ก บางๆทั่วไปนะครับพวกซุ้ม เหล็ก รองน้ำ พวกซุ้มรองสังกะสีแบบว่าล้างน้ำนะครับนะครับเหล็กงอ เขาก็มาดัดเอานะครับ หมองกัน ไกลนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แหละครับอย่าลืมกดแชร์กดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ